ช่วง กฎหมายใกล้ตัว
ครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายของรายการนะฮะยังไงอดใจนิดนึงเดี๋ยวตอนก่อนจบรายการเนี่ยผมจะประกาศท่านผู้โชคดีที่ชมรายการแล้วก็ได้โทรศัพท์เข้ามาร่วมสนุกกัน10ท่านนะครับสำหรับท่านที่ชมสดนะฮะส่วนที่ชมทางเจริญเคเบิลทีวีเอาไว้ทีมงานเราจะประสานติดต่อไป
ครับ
คุณอำพลครับ
ครับอยู่ในสายแล้วครับ
คุณอำพลเรามีเวลาสั้นๆประมาณ10นาที
อืม
เมื่อครู่เนี่ยตอนเบรกเนี่ยผมกับคุณประภาสบอกว่างง <laughs> ฟังคำพิพากษา ขอ กระชับอีกสักทีหนึ่งตกลงว่าคดีนี้เนี่ยเมื่อสุดท้ายแล้วศาลฎีกา ยกฟ้องหรือว่าให้ตัดสินพลิกกับ คำพิพากษาครับ
ครับ
คือความจริงแล้วคดีนี้เนี่ยก็คือศาลพิพากษาเหมือนศาลชั้นต้นนะฮะก็คือ
ห้า
อืม
ยกฟ้องฮะ
ห้า
อืม
แต่ว่า ศาลวินิจฉัยคนละเรื่องกัน
ครับ
ครับ
ขออีกทีหนึ่ง
ศาลวินิจฉัยคนละเรื่อง
ขออีกทีหนึ่งเพราะเมื่อครู่ฟังแล้วมันงงเอ๊ะทำไมมันมีการหนังแบบหักมุมตอนจบ
ใช่ฮะครับ
คือศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาว่าอย่างนี้ฮะคุณชัยวัฒน์ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า เป็นการฟ้องซ้ำ
ครับ
อืม
เป็นการฟ้องซ้ำก็คือใช้สัญญากู้ยืมฉบับเดียวกันมาฟ้อง
ครับ
ใหม่เนี่ยฟ้องไม่ได้นะฮะ
ครับ
อืม
แต่ศาลฎีกาบอกว่ามันไม่เป็นฟ้องซ้ำเพราะว่าตอนที่นางอังคณาฟ้องนายแหลมน่ะไม่ได้ฟ้องนางสมหญิงด้วย
อืม
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ทำสัญญาปณีประนอมยอมความเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนางสมหญิงจึงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับสัญญาปณีประนอมยอมความ
อืม
ย่อมไม่ผูกพันนางสมหญิงนะครับแต่ว่าศาลฎีกามองว่าเรื่องนี้เนี่ย พอมีการทำสัญญาปณีประนอมยอมความแล้วเนี่ยทำให้สัญญากู้มันระงับไป
ครับ อืม
อืม
เอามาใช้ไม่ได้อีก
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่า นางอังคณาได้เรียกร้องเอาตามสัญญาเงินกู้ไปแล้ว
อ๋อ
ทำให้สัญญาเงินกู้ฉบับดังกล่าวระงับสิ้นไป มันเป็นหนี้ใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือหนี้ตามสัญญาปณีประนอมยอมความนั่นเอง
อืม
อืม
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงศาลก็ยังคงพิพากษายกฟ้อง
อืม
แต่ว่าผลของคดีผลคือเหตุผลในการยกฟ้องคนละเรื่องกัน
ครับ
นะครับมันเป็นอย่างนั้นครับคุณชัยวัฒน์เพื่อฟังดูแล้วมันอาจจะงงๆอยู่บ้างแต่ว่าก็เป็นแนวทางในเรื่องของการตัดสินคดีของศาลนะฮะ
อืม อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้น
แล้วเข้าใจไหม
คืออย่างนี้คุณชัยวัฒน์ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยสัญญาถูกมันมีช่วงแรกคือทำสัญญากู้
460,000
ครับ
หลังมาตอนหลังมาเนี่ยจากพอมีการผิดการชำระแล้ว
ไปขึ้นศาล
ก็มาทำสัญญาปณีประนอม
เหลือ300,000 กว่า
ใช่ไหมครับคุณอำพล
ครับใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อทำสัญญาปณีประนอมปุ๊บเนี่ยนะครับสัญญาเงินกู้ฉบับแรกเนี่ยถือเป็น ระงับไป
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณอำพลเวลา
คือศาลฎีกาบอกว่าระงับไป
ฮะ แล้วก็มาใช้สัญ
นะครับแต่ศาลชั้นต้นน่ะพิพากษาเนี่ยศาลชั้นต้นบอกว่า มันเป็นการฟ้องซ้
อ๋อครับ
ครับ
ำก็คือเอาสัญญากู้มาฟ้องอีกถือเป็นการฟ้องซ้ำนะฮะมันอย่างนั้น
อืม อ๋อครับ อืมอืม
แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ นางอังคณาความจริงแล้วเขาไม่อยากฟ้องนางสมหญิงหรอก
อ่าครับ
คือในนี้ข้อเท็จจริงก็คือว่า นายแหลมกับนางสมหญิงเนี่ยก็ไปหย่ากันไง
อืม
แล้วก็ได้ผลก็ด้วยสิ
ครับ
ก็คือนางสมหญิงก็ ไม่ต้องมา รับภาระชำระหนี้ให้นายแหลมนะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าในเรื่องนี้ก็คงจะยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละฮะ
อย่าการเมือง
เดี๋ยวผม
ใช่ไหมฮะ
ก็เรียกหย่าการเมืองอย่างที่ผมบอกกันแหละฮะ
อ๋อครับอืม
แล้วเดี๋ยวผมขอแจ้งเลขฎีกาก่อนนะครับ
อ๋อครับครับเชิญครับ
ครับครับ
เลขฎีกาที่ 7631/2552 ครับ
อืม
7631/2552นะฮะ
ครับใช่
ครับ
อืม เอ๊ะแต่ผมยังติดใจอ่ะ
ครับ
<laughs> ติดใจในมุมที่ว่า จริงอยู่ว่ามีการทำสัญญาประนีประนอมกัน
ครับ
ครับ
แต่เมื่อทำไปแล้วก็ไม่จ่ายเขา
อืม
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ทำแล้วไม่จ่ายก็ถ้าในเมื่อ ทำแล้วไม่จ่ายเขาก็เลยไปฟ้องเอาหนี้เดิม
อืม
มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ครับ
อืม
ใช่ก็ไปฟ้องเอาเนี่ยนะฮะแต่ว่าไอ้เรื่องของสัญญากู้เนี่ยนะฮะหนี้ตอนแรกเป็นหนี้กู้ยืม
อ่า อ่า
อืม
ครับ
พอหลังจากที่ใช้สัญญากู้ไปแล้วเนี่ยหนี้สัญญากู้เนี่ยก็ระงับไปโดยทำเป็นสัญญาใหม่เขาเรียกสัญญาประนีประนอมยอมความ
ครับ อืม อืม
นะฮะแล้วก็หนี้ร่วมอย่างก็คือพูดง่ายๆเจ้าหนี้เนี่ยเสียสิทธิ์ในการที่จะฟ้องนางสมหญิงเพราะว่าไม่ได้ฟ้องตั้งแต่ตอนแรกฮะ
อืม ครับ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับ
ต้องฟ้องพร้อมกัน
อ๋อถ้าตอนแรกเนี่ยไอ้ผู้ที่เป็นพยานหรือว่าอะไรต่างๆถ้าฟ้องไปทีเดียวอ่ะมันก็
อืม
ครับ
จะพันกันตั้งแต่แรกใช่ไหม
อ๋อครับ
ใช่มันก็พันตั้งแต่ตอนแรก
อ่า
ก็คือสัญญาประนีประนอมเนี่ยนางสม
นะฮะ
ฝ่ายภรรยาเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมฮะคุณอำพล
ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ก็
อืม